คุณอยากรู้ไหมครับว่าวิธีการที่เราจะหาแฟนในช่วงที่เราออกจากบ้านไม่ได้แบบนี้มันมีวิธีการอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ แน่นอนครับว่าช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงวิกฤตเนาะเราก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้ และเราก็ไม่สามารถไปเจอใครได้ หลายๆคนก็คิดครับว่าเฮ้ยช่วงนี้นี่ทำไมแบบหาแฟนยากจัง หาคนคุยยากจัง จากปกติเนี่ยยิ่งหายากอยู่แล้ว ช่วงนี้ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่อีก ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วอะครับช่วงนี้มันคือโอกาสเลยนะ คุณรู้ปะเพราะอะไร เพราะช่วงนี้คนอยู่บ้านกันใช่ไหมแน่นอนว่าอยู่บ้านนานๆเป็นไง เบื่อไหมเบื่อเหงาไหมเหงา และตอนที่คุณอยากจะจีบใครสักคนหรือเข้าหาใครสักคน แน่นอนครับว่าตอนที่เขาเหงาและเบื่อนี่แหละ คือตอนที่เขาเนี่ยถูกจีบได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ต้องคว้าไว้ให้ได้ แต่แน่นอนครับว่าการที่คุณจะหาใครสักคนเพื่อคุยในช่วงที่คุณออกจากบ้านหรือพบเจอใครไม่ได้แบบนี้ คุณต้องใช้สื่อโซเชียลให้เป็นครับ ซึ่งคนที่ใช้เป็นอยู่แล้วก็จะได้เปรียบในข้อนี้ แต่ถ้าหากว่าคนไหนที่ใช้ไม่ค่อยเป็น หรือไม่ค่อยมีเพื่อนในสื่อโซเชียลสักเท่าไหร่ แน่นอนครับว่าวันนี้ผมก็มีวิธีดีๆ ที่จะมาแนะนำให้คุณครับ วิธีที่คุณจะหาแฟนได้ในช่วงที่คุณไม่สามารถออกจากบ้านได้ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ คุณต้องใช้ ไอ จี กับ Facebook ให้เป็นครับไอสื่อโซเชียลแบบนี้ถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนเยอะหรือมีผู้ติดตามเยอะเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าคุณจะสามารถทำความรู้จักกับคนที่คุณยังไม่รู้จักเขาได้ ในช่วงที่เขากำลังเบื่อกำลังเหงาเนี่ยแหละ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องมีก็คือ คุณต้องมีโปรไฟล์ที่น่าดึงดูดด้วยครับแน่นอนครับว่าคุณต้องมีตัวตนอยู่ในสื่อโซเชียลนั้นๆ คุณต้องนำเสนอตัวเองให้ตัวเองดูน่าสนใจ เช่น คุณอาจจะชอบถ่ายรูปสวยๆ หรือคุณอาจจะชอบตั้ง status ตลกๆ หรือว่าคุณอาจจะลง story ในแบบที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์ มันน่าดึงดูดหรือบางทีถ้าหากว่าคุณรู้จัก Facebook กลุ่มปิดเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่เขาสนใจเรื่องเดียวกับคุณ ยกตัวอย่างเช่น Facebook กลุ่มคนรักหมาอย่างเงี้ยคุณเข้าไปในกลุ่มนั้น คุณได้ไปเจอคนที่รักหมาเหมือนคุณ คุณก็สามารถมีจุดเชื่อมโยงที่จะคุยกับเขาได้ ซึ่งวิธีการเข้าหาหรือวิธีการชวนคุยนั้น ผมเคยทำไปแล้วในคลิปก่อนๆครับซึ่งคุณก็สามารถไปย้อนดูได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าวิธีนี้ถ้าหากคุณมีผู้ติดตามเยอะ หรือคุณมีเพื่อนเยอะ คุณก็จะได้เปรียบครับส่วนคนที่ไม่มีผู้ติดตามหรือเพื่อนเยอะนั้น ก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้ในวิธีนี้ คุณก็ต้องใช้เวลาสร้างมันเพื่อให้มันเติบโตขึ้นไป แต่ในระหว่างนี้ครับแน่นอนครับว่าช่วงนี้คุณกำลังเบื่อกำลังเหงาใช่ไหมผมมีวิธีครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำมันได้ทันทีเลย ก็คือวิธีที่สองครับนั่นก็คือคุณต้องใช้ dating app ครับหรือว่าแอปหาคู่นั่นเองแน่นอนครับว่าแอปหาคู่เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะหรือผู้ติดตามเยอะเลย แค่คุณอัพรูปสวยๆ สร้างโปรไฟล์ เขียน bio ให้น่าดึงดูด คุณก็มีเปอร์เซ็นต์ที่คนจะมา match กับคุณได้เยอะมากขึ้นแหละครับ โดยที่คุณไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลย ซึ่งแน่นอนครับว่า dating app เนี่ยมันก็มีหลายแอป แต่ยกตัวอย่างเช่นแอปหนึ่งแล้วกันครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบไอเดียเขามากๆแอปเนี้ยชื่อ anjo ครับ คือปกติเนี่ยเวลาคนที่เล่นแอปหาคู่เนี่ยคุณก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาเล่นเล่นไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน match ยากปัดไปก็ไม่เคยเจอคนที่ match กับเรา แต่ว่าแอป anjo เนี่ยครับเขามีอัลกอริทึมที่มันแตกต่างครับ เพราะว่าเขาจะหาคู่ที่เหมาะสมกับคุณที่สุด โดยวิเคราะห์ด้วยอัลกอริทึมของเขาเอามาไว้ในหน้าแรกของคุณแบบ auto เลย ซึ่งนี่เจ๋งมาก และแอปเนี้ยครับจะมี matching bar ที่สามารถบอกระดับความสนใจของฝ่ายตรงข้าม ให้คุณรู้ได้เลยว่าคุณจะสามารถมีเปอร์เซ็นต์ match กับคนคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มคุยเลย และแน่นอนครับว่าตอนที่คุณมีความสัมพันธ์ คุณก็ต้องอยากได้คำปรึกษาถูกไหมแอปนี้ครับเขาก็มีที่ปรึกษาครับชื่อว่า My Angel เขาจะให้คำปรึกษาคุณทั้งเรื่องงาน ความรัก หรือแม้กระทั่งเรื่องเงิน เออ ดีฮะ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ทั้งใน iOS และ Android และวิธีที่ สาม ครับที่คุณจะสามารถหาแฟนในช่วงที่คุณออกจากบ้านไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือเพื่อนแนะนำเพื่อนครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่คลาสสิกครับ แต่มันมีข้อดีตรงไหนรู้ไหมมันมีข้อดีตรงนี้ครับว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนเนี่ยแน่นอนครับว่าสมมุติคุณรู้จักคนชื่อ A และ A รู้จักผู้หญิงที่คุณชอบ การที่คุณเป็นเพื่อนกับ A เนี่ยซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็รู้จักเนี่ยมันทำให้กำแพงหนึ่งอ่ะมันถูกพังทลายลงไป นั่นก็คือกำแพงของคนแปลกหน้าครับ เพราะว่าการที่คุณรู้จักกับ A ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเขาไว้ใจ A อยู่แล้ว มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไว้ใจคุณได้มากขึ้น เพราะว่าคุณรู้จักกับ A และวิธีนี้ครับมันทำให้คุณและเขาสามารถเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น สนิทสนมกันได้ไวมากขึ้น โดยการที่มาจากการที่เป็นเพื่อนแนะนำเพื่อนครับและนี่แหละครับก็คือ สาม วิธีครับที่คุณจะสามารถหาแฟนได้ในช่วงที่คุณไม่สามารถออกจากบ้านได้ หรือออกไปเจอใครได้ วิธีที่หนึ่งครับก็คือ ไอ จี กับ Facebook ครับวิธีที่สองครับก็คือแอปหาคู่ วิธีที่สามครับก็คือเพื่อนแนะนำเพื่อน คุณเห็นไหมครับว่ามันมีโอกาสมากมายเลย ทั้งๆที่คนส่วนมากเนี่ยมองว่ามันไม่มีช่องให้เราออกไปหาใคร คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าหากคุณมองว่ามันเป็นอุปสรรค คุณก็จะไม่หาทางทำมันให้เกิดขึ้นครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมองมันว่าเป็นโอกาส คุณก็จะหาทางทำมันจนคุณสำเร็จจนได้ เพราะฉะนั้นครับในวิกฤตแบบนี้มันก็มีคนที่เบื่อ คนที่เหงาเหมือนกับเราแหละครับ แต่คนที่คว้าโอกาสนี้ไปได้ก็เป็นผู้ชนะครับ เพราะฉะนั้นครับเลือกลุยตามวิธีที่คุณถนัดได้เลยครับ หรือถ้าใครเหงามากๆ เบื่อมากๆ ก็ทำสามวิธีไปเลยก็ได้ครับ ไม่มีใครว่าอะไร ขอให้คุณโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ